เด้ล่ะ
ขายอยู่เพิ่นน่ะ
เฮ็ดหยังนี่แม่ใหญ่นี่
เฮ็ดเตาไข่
เฮ็ดเจ้าไข่บ่ปุ๊บมันดอกใหญ่แท้
แม่ไม่เห็นตะงูกว่า
อันนี้เฮ็ดจัง
อยู่บ่
อันนี้ไม่เห็นเจ้าไข่
เฮ็ด
ไม่ต้องหู
เฮ็ดเอ๊ะเฮ็ดเตาไข่อันนี้เด้
ส่งไปยายตือมันก่อน
แม่นตัวเอาเอาถ่ายเอาถ่ายเอาคือบ่ให้เพิ่นจับออกซะก่อน
ให้ส่งให้กูเด้
ดอกเห็ด
ห้าสิบบาท
ให้มันหลายอยู่เด้มีแต่เห็ดนาแหล่ทั้งนั้น
เนาะ
ยายเดียมก็สิเอามันมา
เออมีแต่เห็ดนาแหล่เลือกมา
เฮ็ดให้เฮ็ดจักถุงเลย
นี่เฮ็ดเจ้าไข่บ่นี่ตำป่นนี่นี่
จังเลยสิแม่
เฮ้ยมีแต่เห็ดนาแหล่
คุณตกอยู่
คารีมีแต่เห็ดนาแหล่ตรงตัวเด็กมันถือเห็ด
สองตา
บ่ถือผลงามกว่านี่เนาะเรียบเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมืดนี่บ้านเฮามันบ่ตก
ตกแข็ง
เอามาถ่ายเบิ่งกันนะยาย
ให้เพิ่นจับออกจาก
เรียกออกซะเกิน
ให้เพิ่นถ่าย
เรียกใส่ติ่มกระรุ่ง
จ้ะถ่ายยายตือเบิ่งแต่ซัน
เออให้ตาซันเบิ่ง
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
นี่หยังเสียงหยังหยำแจ๊ะแจ๊ะอยู่
เอ่อ
โทรศัพท์บักอันบ้าวเท้ากินแม่มันถือฝน
จับกินโอ้ค่ะแม่นบ่ถือผลงามกว่านี้เนาะ
กิ่งคนได้เฮ็ดเตาไข่เด้อนี่
กินอะ
เออ
บ่ว่านี่ก็เศษอยู่
โทษอะได้ได้ได้
เห็ดโคกได้นี่
แม่ดีกูไม่ใหญ่
เขียวดีเนาะ
เป็นอีดาดมากูก็เรียกกิน
เอ๊ะเป็น
แม่น